อุ้ยยามาแล้ว
วิยา
มาแล้ว ขอบคุณครับ
ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อน
โอ้ the team อ่ะ
กู
the team
ถอยก่อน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 
ผมตันให้ผมตันให้
กูจะได้อันติแล้วกูจะได้อันติแล้วกูได้อันติแล้ว
โอ้ไม่ทัน
อุ้ยคลาสสิกวืด มีอีกไหมอ่ะ อุ้ยเฮ้ยได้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 
ไอ
โอ้ย
ได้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 
ตัวไอตัวไอตัว
สวย
ได้เฮ้ยอันนี้
แต่อันนี้อันนี้ก่อน
อันนี้อัน
อันนี้
แลก
อันนี้
นี้อันนี้
หันมาแลกกับกูปะล่ะ
เอาเอาเอาเข้ามาให้หมดแล้ว
อื ม
กายคุง
ฮะ
ผมบอกผมอยากเล่นอ่ะผมยังไม่ตายนะครับ
โอ้ยแฟดแม่งนี่
มึงแปดแปดดิเฮียเอ้ยมาดิ
โอ้ย
แปดเล่น
กวนตีเลยเฮีย
มาดิ
โอ้ย กายตรงเลย
แม่งเอ้ย หญิงชิบหาย
โอ้ยพี่กายตรง
เก่งเหลือเกินนี่อ่ะ
แหลกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาเนี่ย
ไปแล้วเจอกัน
อีกสักทีดิเฮีย
อันติไม่มี
ไปแล้ว
อันติไม่มี
กายเก็บดิรอยเฮียลง
อะไรวะกูเต็มอยู่ไอ้เหี้ย Let's go โอ้โหภูมิใจว่ะเฮีย
แล้วมัน เอ้ย
ต้นต้นไม้กำลังเกิดไอ้สัตว์หลีกทางเลย
เอ้ย
โคตรภูมิใจ
ว่ะ
เอ้ยอายอเชโอ
เฮีย ทีมห้าคนนะครับ
ไม่ work ว่ะ
เฮ้ยโชว์แกนดีป่าวะเฮีย
นี่โชว์แกะกับมอไฟไงให้ยาสุโอะอ่ะเดี๋ยวกูเล่นมอ
แกดก็โอเค
เอ้ย
ไฟให้ปอมเล่นไปเลยปอมเล่นอันนั้นไปเลย
รู้จักเลยเฮีย
ไม่มีใคร
เล่นยาสุโอะดิยาสุโอะดิยา
เอ้ยมาดิ
ไม่มีใครเล่นยาสูบ
สุโอะยาสุโอะ
แม่ยาโตดิ
ไม่เป็นนะ
เล่นไม่เป็น
ไอ้กายไอ้กาย
โอ้ยกู
ไอ้
ไอ้กาย
เองกูเอง
กูอก ไอ้ไอ้กูอกเป็นกายสลับไหม
โอ้ยออกไปเลย
โดราอีเวนต์วะเฮีย
โดรายากิ
กูใส่มาผิดอันนะมันเปลี่ยนไม่ทันนะ
โดราอีเวนต์ เย็นตาโฟโอ้ยเฮีย
โดราเอเวนตอน
ใส่
เน้น
แม่งได้เอ็กคอสมาแทนไอ้เหี้ย
เน้นพัน ออนแจม
กูอยากรู้ว่ากายถ้ากู ulti ไปแล้วแฟดทีหลังอ่ะมันจะ ulti มันยังวิ่งตามไป ป่าวะ
Well, only one way to find out.
โอ้ยดีเจ ไอตัว
They I will show you the fucking illusion นะ
ถ้าคุณจะทำแล้วคุณบอกผมด้วยนะ
illusion นะ อะไรนะ
ถ้าคุณจะทำแล้วบอกผมด้วยผมอยากเห็น
<laughs> ใจมันไปก่อนนะกายไปใจไปก่อนปากอยู่แล้วอะ
ผมจะไม่ห้ามผมจะไม่ห้าม
ผมเล่นเขาเป็นแค่ในไอเลเจนด์รูเทล่า
โอ้ยแล้วมึงไม่ซื้อของอ่ะกันก็เต็มซื้อไม่ได้แล้วมึงเดินออกมาแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
ซื้อไม่ได้แล้วออกแล้วมึงซื้อไม่ได้อะ
เฮ้ยผมผมเข้ามาแล้ว ไอเทมแนะนำอ่ะกดหมดอ่ะ
มึงออกไม่ได้แล้วมึงซื้อได้เหรอ ซื้อไม่ได้มึงออกตรงนี้ไม่
เห็นไหม
อ่า
ได้แล้วซื้อเอาได้เฉยไอ้เหี้ยโชค
ซื้อได้ครับซื้อได้
เออ
ดี
I'm amazing นะมิสเตอร์
คือได้ว่ะ
โอ
ไก้
ยกอดแดม
จะได้เหรอ
ดูเป็นแมน
เรียบร้อยกูได้
โอ้ย skill สองทำไรนอ
เฮ้ยกล้ามึงกดใช้ไปเลยไปตัวมึงไม่ใช้มานากดกดดูไปก่อน
โอ้ยชอบ
อ๋อ stun stun ใครอยู่รอบๆมึง stun
เดี๋ยวผมพุ่งเข้าไปให้
โอ้ยไม่ดีมั่งนะพี่
พุ่งแล้วก็ skill สอง stun นะ
เย้แป๊บนึงแป๊บนึงรอ cooldown ก่อน
อืม
โอ้ยใครเข้า
โอ้ยเมื่อกี้ยกได้นะมึงเอ้ย
เฮ้ยชอบ
อืม ulti ulti อยู่ไหน ulti
โอ
That's so great
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย let's go let's go let's go
โอ้ยใจเย็นโอ้ยฮาเซโอเลย
ลิงลิง บุลิงแฟต
ชอบ
เฮ้ยได้ได้ได้ let's go let's go อื
ปอม
มาดิมาดิมาดิ
ม
เฮ้ยผมโดน
แล้วนี่ the fuck bro
ตายแน่ตายแน่
เจ็บ
ผมโดน ผมโดนผมโดนผมโดน
โอ้ย กูตาย
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดนไงเราตัวปลอม
เฮ้ย เฮ้ยจะได้แล้วอ่ะ
เรียบร้อยเหี้ย
จะได้แล้ว
skill skill สามกูคืออะไรวะ
โอ้กูโดนอีกแล้ว
แล้วกิวสามมึงเล่นอะไรวะ
ใช้ทางแก้ โอ้ยใช้แก้ทาง
อืม โอ้ยยังตี
โอ้ยอยาก
โอ้
ไม่ได้สักที
แก้ผ้าเลย
ไร้ไร้ทางแก้
วะ
เนี่ย
ไร้ทางแก้ไร้ไร้ไร้เก็ตอืม
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยลิ้นกู
โอ้ยอยู่ฟักดาเมจถ้าอันติทำอะไรวะน่ะ
โอ้โหเข็มขัดสั้นโอ้
อันติมึงดาบยาวขึ้นไงก้า
นี่
โอ้ยแค่นั้นเหรอ
เออต้องรวมต้องรวมร่างต้องรวมร่างกายสาม
ได้แล้วอันติได้แล้ว
ยัง
สอง
ยังเข้าเลยถ้ามึงเข้าได้เข้าเลยเอาเร็ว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 
สาม สอง หนึ่ง
ไป
ปุ้ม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 
โอ้
ไปไปเก็บไป้
โอ้ โอ
เก็บไป
โอ้ยเฮียโคตรแรง
อืมขยี้มันดี
อืมสกัดดิก
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
โอ้ยอันน้อง
เร็ว
เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งดิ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 เ อาแม่งเปิดด้วยเอาแม่งดิ
No get in
ตาย
โอ้ยเหี้ยคุ้มไหมเนี่ยสัตว์
มันมีนั่นน่ะมอร์กาน่า
โอ้ย
สิบวิสิบวิ
โอ
โอ้
้
วิโอ้
ยสวย
ยโดนกูอีก
ยลาก่อนไกลคุ้ง
สวยเลย
ป้อมอุ้ยไม่ทันเมื่อกี้
โอ้
ฮากามิ ฮากามิ
สาม สอง หนึ่ง เฮเซโย
โดน
ได้ไหม
โอ้ย
ได้ไหม
โอ้ย
เลือดก่อนเลือดก่อนเลือดเลือดเลือด
ไม่ได้โอ้เรียบร้อย
เยอะ
ปอมไม่ได้
มึงเข้าแล้ว
เยอะเยอะ
ปอมเข้าไปแล้ว
เขาไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไม่ทันแล้วผมรอปอมแล้วกันเพราะวันตีผมนาน
โอ้ โอ้
I can't I can't
โอ้ยเก็บหมดไหมเนี่ย
I can't
อือ หื
I can't
อ
I can't โอ้ยไม่ได้โอ้ยจะไม่ไม่พอ
เรียบร้อย อุ้ยเคยเจอเพนต้าเปล่า
ได้ดีได้ดีต้องได้ดีวะ
ผมเพนต้าให้ดู บุ้ม บุ้ม บุ้ม
Pentatonic
บุ้ม
กายกายมึงจะตายนั่นแหละ
อุ้ยเกือบเพนต้าไปแล้วไหมล่ะเฮ้ย
จะปล่อยคลื่นพลังรูนออกมาใส่ศัตรูนะฮะ
อืม
รอแป๊บหนึ่ง
รอบหนึ่งนี่คือขออ่านก่อนแป๊บนึงนะ
ใช่ไม่เข้าใจ โอ้ยโอ้ยเขาซ่อนอยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่มันจะเลิกไพ่มัน
อืม
อุ้ย
จะเลิก
เออเดี๋ยวแม่งจะกด
มีผมได้ได้ อืม
โอ้ยเอ้า
อืม
อืม
ไอ้เหี้ย
อืมมาดิ
ไปไม่บอกไม่
โอ้ยไกลเกิน
มาดิ
กล่าวเลย
อ่ะไกล
มาดิ
ไป
เกิน
มาดิมาดิ
ไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแค่แบบกายเฮ้ยแล้วก็ไปเลย
มาดิ
ไอ้ขึ้นแล้วไม่เข้าเลยอ่ะ
บอกแล้วใจไปก่อนตัวมาดิมาดิ
โอ้ยเหี้ย
เอามาดิผมจะทุบให้หลังแอนเลย
โอ้กูโดนอะไรอ่ะ
โดนส
snowball
กูโดน
โลว์บอล
snowball มันจะเข้ามาหามึงได้
ลิง
ทำไมมึงยกน้อยไปกูไม่เข้า
โอเค
โอ้ย
อีย
โอ้ยเฮ้ยมี
วืด
somebody's in the bush
Somebody touch my spaghetti
เก็บเลย โอ้นี่วิกมัมสปาเกตตี้บะครับ
โอ้ยฮาเซโอเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยไผ่
เฮ้ยเอาดิ
อุ้ย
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 ฮาเซโอ
หุยหุ้ยโอ้ลิงลิง
โอ โซคู อืม
get the ลิง
ทุบ ทุบ
ลิงไม่ตาย
ลิงไม่ตายเหรอ
โอ้ยโอ้ยรีเวนเอาว่ะรีเวนเอาว่ะ
โอ้ โอ้ชอ
โอ้ยสวย
รีเวนทำเฮียอะไรไม่รู้
รีเบนรีเบน I block I block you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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย going back to you
I block you I block you
โอ้ยฮาเซโอ
โอ้
โอ้ยเมื่อกี้ double kill ผมแท้ๆเลยสวิช
ย ไปไหนกล้าไปไหนกล้าไปไหน
กลับบ้า
มันกลับ
ไม่มี
นทีเดียว
แล้ว
ลีไม่มีลี
กลับไม่ได้กลับไม่ได้ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ตายอย่างเดียว
กลับมา
เอานี่เอานี่
ต้องต้องตายอย่างเดียวเหรอไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
Yes you only die
โอ้โห what a
you only have to die
เอา
hardcore
เกือบไม่ได้รับเมื่อกี้เฮีย
โอ้ยผมกดฮิวได้มาชอ
โอ้ยหิวผมดีเฮีย
สี่สิบวิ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 
กูยังไม่เข้าใจ ulti กับ skill
อะไรอะอะไร
เลิก
สามแม่งเลยเนี่ย
อะอะไรวงวงรอบตัวบัฟ
เลิกไป แต่สะพาย โอ้โห โอ้โห
การ skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่ง
โอ้โห
ไม่มีครับไม่มี
สวย
โอ้ย
กูกินมันเงงไอ้เหี้ย ทำอะไรวะ no
ถูกโค่นล้มโดย โดไดเวน
อีกแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรวะ โดเรเว่นคือตัวไหนวะ
โดไดเวน
คือไพค์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันปัทที่โดไดเวน
ไหนวะ
ตัวเหี้ยอะไร
โดราเว่น
โอ้ผมไม่ให้ใครละไม่ให้ไม่ให้ใครเลยกดข้ามเลย
วะอ๋ออาร์ทุส อาร์ทุส
โดราเว่น Let's win as five five man crew
เดี๋ยวก็ชนะกันสักรอบ
ใช่ไม่ใช่วันนี้
สักตาหนึ่งแหละ <laughs> มันต้องมีสักตาเลย
ไม่ใช่วันนี้ครับชัวร์
อันนี้ยังไม่ชนะสักตาเลยเหรอ
ก็ชนะไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อสี่ตาเนี่ยเหรอ
ๆชนะแล้วชนะแล้ว
สี่คนเนี่ยเหรอ
โอ้โหชนะแล้ว
ว้าวชอบชอบชอบ
โอ้โห
โดราเว่น
วอชาวอชาว
โดราเอเวน
ติดจนได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้โปสเตอร์ Uncharted แม่งอย่างกับโปสเตอร์ No Way Home ไอ้เหี้ย
อ๋อทอมฮอลแลนด์
Peter Parker in another universe
คือมัน
spiderman
มันเหมือนมันไม่ได้เปลี่ยนไอ้มึงดูดิเห็นป่ะพอดูปุ๊บแม่งเหมือนโปสเตอร์ No Way Home อ่ะ
โอ้
ไหนวะ ทำไมมันเหมือนแบบเอ้ยเฮียเดี๋ยวมันเอาอะไรวะแมตต์ดีมอนมาด้วยเหรอ
อินเดียนาโจนน่ะ
Yes
อู้ ไม่ใช่แมตต์ดีมอนแต่สมมากวอร์เบิร์ด actually
มาร์ควอลเบิร์ก yes เฮ้ยแต่ว่าเหมือนอยู่เหมือนในคล้ายๆ
เหมือนกันเลย
เนี่ย เนี่ย
เออจริงไอ้เหี้ย แม่งวงกลมเหมือนกันด้วยไอ้เหี้ย
yes
แล้วปีเตอร์มันอยู่ข้างบน <laughs> เอ้ปีเตอร์ทำมันแล้วอยู่ข้างบนเหมือนเดิม
ไม่เหมือนไททานิกเลยอ่ะเนี่ย
ผมอัพได้มั่วสัตว์อะบอกเลย
มาเลยเข้ามาเลย ไม่มา เรียบร้อย
โอ้ย
อุ้ยเกือบอุ้ย
อุ้ย
ส่งจูบเป็นที่รีส่งจูบ
เฮ้ย ไม่เมไม่เม
ส่งจูบยังไงส่ง
มึงไม่อัพ skill จูบอ่ะ
ทำไมไม่เอาส่งจูบมาเล่า
ไม่อัพหรอกผม ไม่รู้ว่าต้องอัพอะไร
What the hell มึงอัพยังไงเนี่ย
กูจะรู้ไหมเราว่ากูต้องอัพอะไร
มึงก็อัพสามอย่างมาดิมันไม่ให้สามเวลมึงก็อัพสามอย่างเลยจะได้ใช้ทั้งหมดนะ
no ผมเลือก
เฮ้ย
gotta risk it you know risk it all
โอ้ริจิบอย
วิอ่ะ
เรียบร้อยโอ้โหไปมาไปมา
โอ้กูบายกูบาย เรียบร้อ ย
โอ้ย
First blood
ไอ้จิ้งจอกเก้าหางนี่ส่งไงวะ
ฮะ โอ้ยลีซิน ลีซิน
ตาย
โอ้ย
แม่งอีกไหนกู someone help
ฝากหัวใจเอาไว้ ข้างล่างในคอมเมนต์
มันจะเอา
ฝากหัวใจเอาไว้
เข้ามาเหรอ
No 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 what are you doing?
ชาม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 เกี่ยวความช้
Hey yo quicker.
โอ้ย take my hat โอ้
โอ
Oh yes
้
yes
เลนเดอร์
ยยอมแพ้
yes
ว่ะ
Holy crap จีจี easy ไปดิ
โอ้โหจีจี
พิวพิว
โอ
easy ว่
พิวพิว้พิว
ย
ะ
พิว
toxic ไปเลยอ่ะ
ำสวย
โอ้ยเฮียแม่งมี
กระจายไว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 ช้า
ไว้ ไว้ไว้
โอ้ยแตกแตกฉันแตก
อื มก็มาเลยครับ
โอ้
หลังหลังเอเลียเอเลียเอเลีย
ก็มาเลย
โอ้แม่งเอ้ยกดกาตันไม่ทัน
ไปไหนโอ้ยวิ่งช้าสัตว์ อุ้ยไหนส่งเฮียวอ่ะเฮีย สุดยอดครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
โอ้
ไม่สุดยอดเลยย่าโอ้ยขอจับได้เปล่า
อ๋อ โอ้ย
What the fuck?
โอ้ไอ้นั่นนะไอ้นั่นนะ
What the hell? What were you talking?
What the hell bro?
What was that, bro? What was that, bro?
โอ้ซาบร
เชีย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 
โอ้ถ้ากูตี
เรียบร้อย
มันไม่ตาย
โดนนะ
โอ้ยไม่มี buyback ด้วย too bad
ไม่แม่
โอ้ there no buyback in this game.
ฮิวกู
โอ้ buyback ดิ buyback ดิเฮีย
ทันโว้ยทันโว้ยกูทันโว้ย
buyback สิ
อุ้ย
โอ้โหก่ออย่างเยอะไอ้ เหี้ย
Go to hell
แต่ชินไส้
อันติมันคืออะไรวะกาย
สิบวิยื้อไว้
ไอโย
อืมเฮีย
ไปยูโนคาบุม
โอ้ยโอ
ยังไม่ถึงสองวิเลยสัตว์
ไปยูโนคาบุม
กล้าไป
โอ้ยกูทำอะไรไปยิงเหรอ
ตีใส่เลยอันตีใส่เลย
ไปยิงดิไปยิงดิ ตีใส่คลิปดิ
ชอ
Nice one โอ้ยมึงเอาว่าแคนโคเมดมา
ฮะ
มึงเอาว่าเคนโคเมดมาจริงๆด้วย
คืออะไรผมไม่รู้หรอก
ลิกแม่งเข้าก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โดนไอ้นี่ ลงมาสามคนมั้งตรงนั้นอะตึ้มแล้วก็อยู่เฉยๆเลย
ตะมูตะมีเลย
Not bad
ผมเสียใจอ่ะ
ตะมูตะมีเลยตะมูตะมีเลย
ยังไม่ได้โคสักทีอ่ะโอ้ได้เอสอ่ะ <laughs> ชิดได้กล่องอีกแล้ว
ผมได้บีอ่ะ นิสันมันเนี่ยไอ้เฮีย
โอ้ยแพนทิออนมาดิแพนทิออน
<laughs> นี่สันซีเวีย
แพนทิออน
พ่อ
เดอะคอเลย
โอ้ยกิกาแชทแพนทิออนดิเฮีย The very big boy
กิกาแชร์
เออชื่อกิกาแชร์จริงไอ้เหี้ย
yeah so many keyword on him บอกเลยว่ายิ่งกว่าวิกเตอร์ไอ้เฮียกิกาแชทแพนทิออนอ่ะ
เหี้ย
เรามาตั้งชื่อเหมือนกันบ้างไหมอะ
เฮ้ยเอาดิ
เฮียหน้ากากซีเวียกับเคลแม่งเหมือนกันเลยสัส
<coughs> Yes เออว่ะ
The character look very alike too
อ่า it's a skin you shit
just different color <laughs> yeah
It's a goddamn skin
ควรเริ่มด้วยไอเทมอะไรดีวะ
อะไรก็ได้กล้า
Recurve Bow อ่ะ
ได้ยังไงมันก็แพ้อยู่ดีอะมึงกะ
โอ้ย
โอ้ย กูกดยอมเลยตอนนี้ออกเลยเฮียหมั่นไส้
มันไส้แรงหนาวะบ้าผม
God damn
หมั่นไส้มึงอ่ะฮามิหมั่นไส้มึงอ่ะไม่ต้องหมั่นไส้นะหนาไม่ไม่ต้องถามมีอยู่อย่างเดียว
เฮีย
มาเลย
มันไส้แรงผมหนังหนาที่ผมไม่เคยทำเลย
โอ้เปิดพี วี พี ดิเฮียเปิด
<laughs> ไม่มี
<laughs> โอ้ย
อยากไปซูเปอร์โบว์อะ
ได้เลยครับ
แต่แม่งเจอแต่โปเกโบโปเกโบ
อยากเป็นซูเปอร์ไอดอลเลย โอ้
โอ้ยกูตาย
ยเอ้าเฮียโปเกบอลเลยใครอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกระจอกกายไง
I'm dead
เอ้าไอ้สัส What the hell my man โปเกบอล
โอ้ยเฮียฮิซากะแต่ชีคำมาจาก
โอ้ยเคอร์บี้จะแตกแล้ว
เมน
ฉันมันสโมเกอร์นี่
บอกเลย
ไอ้เหี้ยชดูบริจาด
ต้องหายก่อนนะ
ฮิวเพื่อนได้ไหมน่ะ
ต้องหายเหี้ยอยู่ได้อยู่ได้
เฮ้ยคุณตีไกลแล้วก็
จะฮิวให้เพื่อนมันนะ
อันติทำไงอ่ะ
ก็กดใส่เพื่อน
กดใส่ กดหัวกดหัว
อ๋อ เป็นอมตะกันทั้งสองวินาทีเลย
แต่มัน กายขอแก้มือได้ไหมอ่ะขอแก้มืออ่ะ
ได้ได้ได้เพราะผมก็จะแก้เหมือนกันนี่เฮ้ย
ฟักดิชีอ่ะฟักฟักดิชีอ่ะ
โอ้ยอยากแก้ผ้ามากเลยตอนนี้ไม่เหลืออะไรละอายเหลือเกิน
โอ้ยเย้
โคตร โคตรเร็วอ่ะ
โอ้โหอาเซียไม่ยังเอาอ่ะ
โอ้
เรียบร้อยโอ้โหเขาสุดยอดจริงว่ะอาเซียเนี่ย
ชอบชอบชอบ
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยผม
โอ้ฮามีแม่งสู้อ่ะ
ผมสู้
กูสู้กูให้เลยเฮ้ยมาดิไม่ตายอ่ะชอบชอบ
ผมเองผมเอง ผมเองกิกาแชท
มันคือ
อ๋อ
กิกาแชท
โอ้กิกาชู
โอ้ยกินกระชัดโดนแม่
อู้
โอ้ โอ้ยมันโอ้ยมันตีดิตีมันตีช้าไอ้เฮียตีต้องตีต้องตีเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย กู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  แม่งตีช้าสัตว์เลยกู
โดนกิกาชัดมืดด้วย
โอ้ยชอบ เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ย
เฮียกิกาชัดดิ
แต่เขา
เกือบเกือบ
สัส
โอ้ยเขาไม่เอ็นด้วยเฮีย
โอ้ยกิกาแชทกู
โอ้ยกดยอมโชว์แม่งเลยดิเฮีย
โอ้ แม่งสเปรย์ตรงนี้เลย
เป็นแม่โอ้ยมาแล้วโอ
อาเซีย้
ยเคลไอเซีย
เอาเสียเอาเสียโอ้ย
โอ้ยเคลมาแล้วอืมอืมเคล
แต่เคลเลยเฮีย
เคลโอ้ยเคลแตกแล้วไอ้เฮีย อ้าว
จบเพอจบเพอ
โอ้
ตีไม่ถึง
ไม่จบ
ชอ
ไม่จบไม่จบ
ไอ้ยา
เฮ้ย ไอ้ยมีรอบแก้มือไหมเดี๋ยวผมเข้าไป
โอ้ Storm Dragon Obsidian Dragon โอ้โห
เอาอินฮิปอินฮิปอินฮิป
สุดยอด
กล้าร้องไห้เลยร้องไห้เลยกล้าร้องไห้เลย
โอ้ยมานาจะหมดแล้วเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอก
เคลียร์คลิป ร้องไห้เคลียร์คลิป เฮ้ย Hell is on the way
เกิดแล้วนะเกิดกันแล้วเกิดกันแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว Hell is on the way
เขาเกิดแล้วเขาเกิดแล้ว
เฮ้ยบูวืด
โอ้ยไม่น่าไหวไหมลูก
ไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ยปอมไปไหน
โอ้ยถอยแล้ว
สวยกล้าสวย
โอ้ยพี่กระบอมทีวี
แม่ง
ผมไป
ชิด
ระยะเผาขนไอ้เหี้ย
แล้วผมไป
โอ้ยฉันน่ะไม่ไหวแล้ว
ปล่อยมันเข้า
ก็มาดิ
หมดทุกอย่างและทุกสิ่ง
มาเข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาดี
ก็มาดี
มาโน
เข้ามาดี
ก็มาดี
มานา
เข้ามาดี
เฮ้ยปอมยังรอดอีก what the fuck bro
แน่นอน
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ปอมช่วยอยู่ผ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 ม
bro โอ้ what is
What was that bro?
ช่วยอยู่
that bro what is that bro โอ้
What was that bro?
ย
What was that bro?
เร็วเร็ว
โอ้
What was that
bro
นี่เซตเซตจะตายแล้ว
ย
What was that bro? Oh shit!
เฮ้ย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 ผม stun อยู่
Oh shit!
ไม่ stun ผม slow อยู่
Oh shit!
อนาคต
slow อยู่
โอ้ยกดแล้วกดแล้วกดฮิวแล้ว
slow อยู่ slow อยู่เฮียมันสเปซทัน
โอ้ยมันจะมันท่านบอม
What is that bro yes
ได้อยู่ ได้อยู่
รอดอยู่
ได้อยู่ไปดิ
โอ้ย
เอาดิ
โอ้ what was that bro
Holy shit ลูเซียเนอร์ผมมีจะมีอันตีแล้วสี่วิสี่
มึงแทงไอ้เหี้ย
อุ้ยอีรักไอสัตว์สบู่ก้อนนั้นอืม
วิ มาแล้ว let's go boom
อืมสบู่ก้อน
อุ้ย
go go go
นั้นดิเฮีย
ตายนี่ตายนี่
โอ้ยผู้ชม
โอ้ยตาย
What is that bro หาหมดลูเซียนเกม กูตาย กูตาย
ถอยดิถอยดิวิ่งดิเฮียเว้ย
พุ่งมาเลยไอ้เหี้ย คันดูชิด อีกแล้วเหรอ
มาพอได้แล้วอะ
โอ้แพ้เรามั้งเนี่ย
ไม่แพ้ไม่แพ้
ยัง
อากาศจังหวะดึงได้เออแล้วเข้าแล้วอันตีแล้วนะแล้วกูอันตีซ้ำ
เออ
ผมคอยตอดให้อยู่ได้ผมค่อยๆตอดผมค่อยๆตอด
ได้ได้
เอ้ยอย่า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 หน้าป้อมนะอย่าอย่าอย่าอันตีหน้าป้อมนะ
เฮ้ยอย่า ผมตันให้ผมตันตัวอื่นให้ไปเลยไปเลยไปเลย
กูเข้าแล้ว เข้าแล้ว
โอเค โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยกูเอาไอ้ลุงเงี้ยกัน
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ย nice
โอ้แต่กูจะแตกแล้วเพื่อนได้แค่นั้นแหละ
มามาถอยมาตั้งหลักตั้งหลัก
ได้ได้ลูเชียน โอ้กูตาย สวย
ได้ไหม
ได้ได้ชนะละ
Nice
กายแตก
โอ้ shit จบจบได้จบได้จี
จบว่ะจบว่ะเฮียเอ้ย
จี yes ฝันดีเฮีย
จีจี finally เฮียเอ้ยเฮ้ยหาย
โอ้ย
Sir yes sir
ว้า
โอ
จี จีเล้ย
โอ้ย easy อีกแล้วเฮีย
easy อีกแล้ว easy อีกแล้ว อ่าพอเฮีย
โอ้ย fuck this game uninstall motherfucker
โอ้ย
What was that bro
Because duty duty
ท้อแท้
เฮ้ย duty duty อะไรก็เลิกเลิกเออ เลิกลากเลย
อยากเล่นไพ่กี่เฮียเลยอะไม่ได้ไพ่ซะดิ
อ๋อ
ไอ้
หนักกว่ากูคนนั้นแหละ
ทำไมดึกๆแล้วมันของขึ้นวะเฮีย
โอ้ยเฮ้ยหายจัดเลยครับพี่กระปอมทีวี